เพื่อนๆคะตอนนี้แพนอยู่ที่บริเวณฝายน้ำล้นห้วยยางนะคะข้างๆสวนพุทราของแพนซึ่งตรงนี้ห่างจากสวนพุทราของแพนประมาณ20 เมตรนะคะใกล้ๆนิดเดียวเลยตรงนี้แหละค่ะที่น้ำล้นห้วยออกมานะคะแล้วก็ไหลผ่านทางสวนพุทราแพนไปเลยแต่ก็โชคดีหน่อยนะคะที่ล้นแล้วก็ล้นออกไปไม่นานประมาณ1คืนนะคะก็คือน้ำไหลผ่านเฉยๆ ตอนนี้น้ำลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีน้ำไหล แรงอยู่พอสมควรปกติน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะน้อยกว่านี้นิดนึงมองจากตรงฝายน้ำล้นนี้นะคะ แล้วก็จะเคลื่อนผ่านไป มันก็จะมีกอไผ่อยู่ข้างห้วยยางนะคะแล้วก็จะมีถนนเดินไปที่สวนพุทราของแพนนะคะตรงนู้น ถ้ามองไปที่เถียงนาน้อยของแพนนะคะตรงนั้นจะมีเสาไฟแล้วก็ต้นกล้วยนะคะ อันนั้นคือจะเป็นเถียงนาน้อยของแพน มันก็อยู่ห่างจากฝายน้ำล้นนี้ประมาณ 10-20 เมตรนะคะเดินไปใกล้นิดเดียวเองนะคะ ช่วงที่น้ำล้นห้วยออกมาก็คือน้ำล้นฝายตรงนี้แหละค่ะแล้วก็น้ำก็จะล้นออกมาทางถนนแล้วก็ไหลผ่านทุ่งนาตรงนี้นะคะแล้วก็ไหลผ่านสวนพุทราของแพน ลงไปสู่ห้วยทางนู้นนะคะทางนู้นจะต่ำกว่าก็จะไหลผ่านส่วนตอนนี้นะคะทุ่งนาที่น้ำไหลผ่านก็ยังเขียวขจีสวยงามอยู่นะคะอันนี้เป็นทุ่งนาของป้าข้างๆที่นาของแพนนะคะ ข้าวงามงามข้าวก็ยังเขียวงามอยู่ค่ะ ส่วนฝั่งถนนทางโน้นนะคะเดินไปหน่อยก็จะเป็นต้นกล้วยที่สวนของแพนแล้วก็จะเป็น มองไกลๆนะคะเราก็จะเห็นมุ้งนะคะมุ้งพุทรามัดเป็นแถวยาวตามความยาวของสวนพุทราของแพนเลยนะคะแล้วก็จะเห็นเถียงนาน้อยตรงนู้นนะคะหลังคาสีขาวๆอยู่ตรงเสาไฟนะคะตรงนั้นเป็นเถียงนาน้อยของแพนนะคะเพื่อนๆจุดนี้คือแพนยืนอยู่ตรงฝายน้ำล้นนะคะถ้ามองไปไกลๆนู้นก็จะเห็นเถียงนาน้อยของแพนตรงเสาไฟนะคะเพื่อนๆตรงนั้นเลยมันก็อยู่ใกล้ประมาณสัก20 เมตรประมาณนี้แหละค่ะฝายน้ำล้นเนี่ยนะคะตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของรถไถนาเดินตามค่ะไว้สำหรับสูบน้ำใส่สวน แต่ตอนนี้รถไถไม่มีแล้วสงสัยคุณลุงเอาไปซ่อมมั้งคะเพราะว่าที่น้ำล้นห้วยยางออกมา เมื่ออาทิตย์ก่อนๆนู้นนะคะรถไถก็คือล้มไปตามแรงของน้ำเลย อันนี้ก็เป็นแนวของมุ้งพุทราของสวนของแพนนะคะ ก็จะยาวไปตรงนู้นนะคะยาวไปจนสุดเขตสวนเลยอันนี้เป็นต้นกล้วยข้างๆสวนพุทราที่ปลูกไว้นะคะ แล้วตรงถนนยาวไปทางนู้นนะคะ พอเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นสวนพุทราของคุณลุงกับคุณป้านะคะมองไปไกลๆมาทางด้านซ้ายมือนะคะอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาข้างๆสวนพุทราของแพนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวป่าป่าก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะเคลื่อนกล้องมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะเห็นทางที่ไปฝายน้ำล้นนะคะที่แพนเดินมาเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ